มีคุณผู้ชมหลายท่านนะครับส่งภาพนี้เข้ามาที่ผมและสอบถามว่ามันคือรถอะไร คนไทยจะได้ใช้กันหรือเปล่า ถามอย่างจริงจังมากครับว่า รุ่นนี้จะมีโอกาสมาแจ้งเกิดและทำขายในเมืองไทยหรือไม่ ต้องบอกว่ามันคือมอเตอร์ไซค์ครอบครัวสไตล์สปอร์ตที่มีขายในอาเซียน ตั้งแต่อินโดนีเซีย เวียดนาม มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ โดยที่เวียดนามนั้นใช้ชื่อว่า RS 150R ส่วนอินโดนีเซียใช้ชื่อว่า Supra GTR 150 ครับ นี่คือมอเตอร์ไซค์ครอบครัวสไตล์สปอร์ตที่หลายคนบอกว่ามันน่าขับขี่เป็นอย่างยิ่ง และคันนี้นะครับเป็นคันที่มีการตกแต่งขึ้นมาพิเศษในงานมอเตอร์โชว์ที่เวียดนาม สังเกตดูจะเห็นว่ามีดีไซน์ที่สวยงามคมเข้มเร้าใจเป็นอย่างยิ่ง upside down หน้าขนาดใหญ่ เครื่องยนต์ 150 ซีซี บล็อกพื้นฐานเดียวกันกับรุ่นของ CBR 150R ของเมืองไทย ภาพนี้เห็นชัดเจนนะครับว่าเป็นสวิงอาร์มแขนเดียว โชว์ล้อหลังอย่างสวยงาม ขับเคลื่อนด้วยสายพานครับ นี่คือความแตกต่างของมอเตอร์ไซค์ตกแต่งที่ทำขึ้นมาเพื่อการโชว์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ล้อหลังโดดเด่นมากครับ ท่อไอเสียเป็นทรงเดียวกับของตัว CBR 1000R รุ่นก่อนหน้านะครับ นี่คือมอเตอร์ไซค์ครอบครัวสไตล์สปอร์ตรูปแบบใหม่ที่คนไทยนั้นยังไม่ได้ใช้กัน ลวดลายสีสันนั้นนะครับเป็นทีมแข่ง Repsol Honda ล้อสีส้มนะครับโดดเด่นสวยงามเป็นอย่างยิ่ง นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่ตกแต่งขึ้นมาโชว์ในงานเวียดนามมอเตอร์ไซค์โชว์ต้นปีที่ผ่านมา และใครหลายคนสนใจต้องบอกเลยครับว่าต้องอดใจรอไปก่อน หรืออาจจะบอกได้ว่ารุ่นนี้นะครับโอกาสเข้าสู่ตลาดเมืองไทยนั้นเป็นไปได้ค่อนข้างยาก ต้องรอกันยาวนานทีเดียวครับ สังเกตดูนะครับว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีรูปร่างหน้าตาในโทนเดียวกับของ Yamaha Exciter 150 ซึ่งเป็นคู่แข่งของมันอย่างแท้จริงนะครับ รุ่นนี้เดิมๆเป็นโช้คหน้าธรรมดานะครับ คันนี้เป็น upside down ดิสเบรกหน้าของ Brembo Radial Mount สวยงามมากครับ ตกแต่งพิเศษเป็นดิสเบรกหน้าคู่นะครับ ใช้ยางแบบ slick หน้าหลังนะครับ เป็นการตกแต่งเพื่อคอนเซปต์ของรถซูเปอร์ไบค์หรือรถแข่ง MotoGP นั่นเองครับ เรื่องราวของ RS 150R เป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ